มือหนึ่งก็อยู่ที่ โอ้ยเกือบ200,000แล้วนะแก200,000แล้วนะ
มาแล้วมาแล้วโอเค ป้าปารูมาแล้วไปดูแล้วไปแล้วไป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  พี่อนนาสวัสดีค่ะ โอเคดูดูดูเร็ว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  แม่สอนยังไงลูกกัดหี กัดหีป้าปารูลูกกัดหีกัดหีแม่สอนให้กัดหี ขโมยเงินป้าปารูแล้วโอเค เดี๋ยวมัน กัดหีป้าปารูกัดหีกัดหีป้ากัดหีป้าลูกกัดหีป้า พี่นา
ตายตัวใหญ่
จะถึงแล้วนะคะ อุ๊ยสวัสดีค่ะเจอคนสวยสวัสดีค่ะน้องปารู ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะน้องปารู
อยู่ที่
ที่ ร้านทีชื่อว่า Muffin อะไร Muffin Man
Muffin Man The Muffin Man
อย่าฟ้องแม่นา เป็นร้านทีที่เก่าแก่ใช่ไหมแล้วก็โด่งดัง
Why do you think that?
คุณหนูยูเคก็ไม่เคยมานะคะวันนี้
ใช่ใช่เป็นร้านที่เก่าแก่และโด่งดังของ High Street Kensington นะคะ
ค่ะวันนี้น้องปารูดูสวยมากนะคะ รีวิวหน่อยค่ะวันนี้ใส่เสื้อผ้าอะไรคะน้องปารูอ่ะ
กระเป๋าชาแนลเสื้อโค้ท
ทั้งหมดทั้งตัวเท่าไหร่อ่ะแฟชั่น
เสื้อโค้ทแม็กมาล่าค่ะ
แม็กมาล่าใช่ไหมคะ
รองเท้าจิมมี่ชูค่ะ
จิมมี่ชูแม็กมาล่าตัวเท่าไหร่คะ
เบาๆครับก็ตัวนี้ก็900กว่าปอนด์ค่ะ
900กว่าปอนด์นะคะกระเป๋าวันนี้ใช้ของอะไรคะ
ชาแนลค่ะ
ชาแนลใบเท่าไหร่คะ
ลงเกลือค่ะ
ชาแนลลงเกลือนะคะ <laughs> มีขี้เกลือติดไหมคะ
อย่าซูมกันเดี๋ยวเห็น
สรุปนะคะแล้วอันนี้แม็กมาล่าใช่ไหมคะ
แม็กมาล่าค่ะ
ค่ะแล้วก็รองเท้า
จิมมี่ชูค่ะ
จิมมี่ชูค่ะเท่าไหร่คะ เดี๋ยวให้เขาไปก่อนค่ะ เท่าไหร่คะแม่
แต่เสร็จก็ไม่เท่าไหร่ค่ะก็ แสนนิดๆโอ๊ย อันนี้ก็บอกซื้อนานมากอันนี้ซื้อตั้งแต่สมัยอุ้ยใบละ6
ค่ะ
7 60,000 5-6 หมื่นเอง
ปัจจุบันใบนี้เท่าไหร่คะ
อุ้ยปกติใบนี้เป็นแสนกว่าแล้วค่ะ
อุ้ยทำไมมันขึ้นจังเลยคะ
ใช่อันนี้ซื้อมาหก
demand supply
อืมใช่ใช่
โอ้เลิศมากค่ะวันนี้นะคะ น้องปารูดูสวยมากค่ะ
วันนี้นะคะนี่ร้านที่
ร้านทีค่ะ
โด่งดัง
ค่ะ ร้านที่โด่งดังนะคะ
ดูผู้ที่หันผู้ก่อนผู้หล่อ
ไหนไหนแม่อุ้ยผู้หล่อมาก ผู้หล่อมากแม่ ผู้หลบเรา
โอเคค่ะเราได้โต๊ะแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายกันข้างใน
ค่ะไปค่ะไปค่ะเข้าไปข้างในกันเถอะคุณผู้ชมได้แล้วเหรอ แล้วเราก็จะมารีวิวกระเป๋านะแม่นะ นี่ กระเป๋าใบนี้ค่ะ นี่ จุ๊บมาค่ะ <laughs> ใบนี้เท่าไหร่คะแม่
อุ้ยตอนนี้ถ้าอยู่มือหนึ่งก็อยู่ที่ โอ้ยเกือบ200,000แล้วนะแก200,000แล้วนะ
200,000 ปอนด์
บาท
อ๋อเหรอ
200,000 บาทนะถ้ามือหนึ่ง
อ๋อ อันนี้มันเป็นมืออะไรอ่ะ
มือสิบ
มือสองมือ10 <laughs> วันนี้นะคะเราจะมารีวิวกระเป๋านะคะท่านผู้ชมค่ะ ใครอยากได้ใบนี้นะคะ F มาได้ค่ะ F นะคะ ใบนี้นะคะก็ present นะคะ ดูกระดุมดูโซ่ดูสายสะพายนะคะ ใช้วัสดุอย่างดีนะคะ ใช้สังกะสีเนื้อดีเลยนะคะท่านผู้ชม ส่วนหนังนะคะ ก็ใช้หนังวัวตายท้องกลมนะคะ มาทำ ส่วนการตัดเย็บนะคะท่านผู้ชมค่ะ ใช้แรงงานเด็กนะคะ ชาว
ตุ๊กตาผีอะเหรอ
สรุปแล้วนะคะ ได้ทั้งหมดทั้งสิ้นก็เลยกลายเป็นกระเป๋าชาเนลนะคะ รุ่นนี้ค่ะ
สั่งได้นะคะ
สั่งได้นะคะ นี่สั่งได้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่
โปะแล้วเหรอแม่
ใบนี้
ไม่
เท่าไหร่แม่ ใบนี้เท่าไหร่แม่แสนเท่าไหร่
200,000เท่าไหร่200,000
300,000แล้ววันนี้จะ300,000แล้ว
บ้าใส่สิบถึงเหรอ
ราคาใหม่อ่ะ
วัวตายควายล้มค่ะท่านผู้ชมดิฉันงงมากเขาซื้อกันไปได้ยังไงใบละ 3-4 แสนนะคะท่านผู้ชมค่ะ
200,000ปลาย
200,000ปลายแล้วตอนเนี้ย
งงมากค่ะดิฉันงงนะคะ
ใส่สิบก็200,000ปลายแล้วเหรอ
คลาสสิก10
ไม่รู้ว่าความพิเศษของกระเป๋าใบนี้ทำไมมันถึงแพงจังเลยค่ะ
สะพายแล้วเหาะได้ค่ะ
สะพายแล้วหยี
เหาะได้ค่ะ พอแล้วหีมีกลิ่นอยู่ค่ะ หอมค่ะ
น้องปาลูนะคะ present หน่อยแล้วหนูไม่เข้าอ่ะ
อยู่ที่แต่งตัว
อ๋อหนูมันดูเป็นอะไรไม่รู้ว่าพี่เก๋หนูดูตลกอ่ะ
เราก็เอาไฟแปด
เออเกรนะคะ เป็นชาเออเกร
มันยังไม่นั่นเลยก็รอ ร้านที่เก่าแก่ที่สุดและดังที่สุดที่อยู่ที่คิวคาเฟ่
อืมใช่ อันเนี้ยนะคะท่านผู้ชมไหนน้องปาลูบอกสิว่านี่คืออะไร
อันนี้คือ English Muffin นะคะ
เป็นมัฟฟินนะคะเป็น
Muffin
signature ของร้าน The Muffin Man นะคะ
ไม่หวาน
เราจะแบ่งคนละครึ่งกับเชฟเต้
ค่ะน้องปาลูนะคะพี่ปารูก็จะแบ่ง สวยมากค่ะ
อันนี้อาหารมื้อค่ำนะคะ มื้อบ่าย
ไม่ใช่บ่ายนะ
นี่เขามานั่งกินแล้วคุยกันเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแยมนะคะ แยมสตรอเบอรี่นะคะ เหมือนหีน้องปารูค่ะ
ชมพูชมพูเหมือนของน้องปาลูเลย
เหมือนของน้องปารูเลยค่ะ confirm ค่ะ
ก็ไม่หวานแล้วอันนั้นอ่ะ นะ ไม่หวาน
ชอบอันนี้หอมมาก
ชอบสโคนเหรอ
อืมอร่อย
อ่ะอันนี้ของแชม
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยแชมเอาชิ้นใหญ่พี่เอาชิ้นนั้น
ไม่พี่อนเอาชิ้นใหญ่ไปเลย
ไม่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  เธอเอาชิ้นใหญ่พี่เอาชิ้นแค่
ต้องรีวิว กล้องเนี้ยมันสวยกว่ากล้องอนู
เออกล้องสวยอะ
ตอนนี้
เอามา
เก้าอี้ผมว่าค่าคุ้มมากเลยเนาะ
ทำไมอ่ะ
อุ้ยกล้องนี้สวยจังเลยอ่ะ
แม่ชิม
อุ้ยกล้องนี้สวยจังเลยอ่ะ
แม่ชิมให้เขาดูหน่อย
มีใช้ด้วยกันเอามันเอามาให้เราใช่ไหม
อร่อยไหมแม่
อร่อยมากค่ะ
บรรยายด้วยค่ะ รสชาติเป็นยังไง
ที่จริงอันนี้มันหมูมัน
ก็เป็นครีมหนาๆแล้วก็ใส่แจมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเค
ฮะเอานี่สิเดี๋ยวมันคว่ำ
บารูไม่ค่อยชอบกินอะไรพวกนี้เท่าไหร่
เนาะ
หยิบ
ปาลูก็ไม่ค่อยชอบกินอะไรนะ แต่ชาก็โอเคเนาะชาบางๆนะคะ รสชาติ
ไม่อยากเห็น
อร่อยไหมแม่
อร่อยค่ะอร่อยเอออันนี้อร่อย
อืมอืม
อันนี้อร่อยค่ะ
แต่ signature เขา สองอันเนี้ย signature
อืมอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อืม อันนี้เหมือนขนมปัง
บางกินไง
อร่อยเนาะ
อืม
เนี่ยแหละแม่ชื่อร้านเขาเห็นไหมเดอะ
ขนมปังอันเนี้ยอร่อยเพื่อนๆ
ชื่อร้านเขา
คือมันจะไม่มีความหวานเนาะมันจะมีเค็มๆนิดๆปลาแรมปลาแรมอ่ะ
ใช่
แยมเขาก็ทำเองนะ
อื
แยมไม่ก็ไม่หวานนะแยมอ่ะ
ม
ใช่เขาเองหมดเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเป็ด Four Seasons ในตำนานนะคะ กับน้องเปรูค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเปรูค่ะ วันนี้มีแขก ไหมคะงานของน้องเปรู
ไม่คนนะคะช่วงนี้
แล้วคุณพี่กรุณาบัวคำศรีอ่ะที่เขาไปหลังจากรายการนั้นนะคะ
ตั้งแต่คุณพี่กรุณาบัวคำศรีไปก็น้องโปยดูก็ได้งานดีขึ้นนะคะ
ลูกค้าก็ เป็
รู้จักมากขึ้นค่ะจากคลิปน้องเปรูค่ะ
นอินเดียวรรณะไหนคะ แขกอินเดียวรรณะไหนคะ ที่มาใช้บริการบ่อย
รับจากจันทานเท่าโอลลี่ค่ะ
<laughs> จันทานโอลี
ก็ประมาณ 5 ถึง 7 คนค่ะ
แล้วอย่างนี้มันไม่บวมเหรอคะ
ลืมจะบวมค่ะ
วันนี้นะคะ ดูสภาพอันนี้เราคือร้านดังในตำนานของลอนดอนนะคะ ร้านเป็ด Four Seasons กับน้องเปรูนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้น้องเปรูให้เกียรติเรานะคะ มาถึงร้านเป็ดดัง แต่วันนี้ก็คนค่อนข้างเงียบใช่ไหมคะที่นี่
ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ